ของเขาน่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มามามาลองมาลอง เออ แดดกันหน่อยๆนึงดอก <laughs> แดดกันหน่อยๆนึง น้ำกับบ่สมบูรณ์ดอกป้าแมวเอามาใส่ถัง
อืม
สายยางกับบ่ทันมีอู้ย
ต้องเบิ่ง
ยกขึ้นเบิ่งดู เออ นั่น อันสายยางต่อกับบ่มี <laughs> ป้าแมวเอาคออันนี้ยาวเท่าใดนี่บ่แม่น <laughs> พุดอ่ะห้าเมตรบ่ถึงหรอวะเนาะ <laughs> บ่โพดบ่โพดประมาณสามเมตรกว่า เอออุ้ยกำลังแดด ไปคุณยายไปเสียบปลั๊กให้ดู
ห่วยมันสิตอดมือแล้ว
นี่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 บ่ซอด
กูก็ย้านอยู่เด้ก็ว่า
สูบใส่กันนั่น
เสียบไฟ
เปิดให้ดู
ย้านอยู่
เทสเทสเออ จับซุปกันเลย มันบ่ซอดดอก
ว่า มีตัวแรงนี้นำบ่ทันเด้
สุบกึบเข้าเลย
เขาอีกตลอด
<laughs> สุบกับบ่เปลี่ยน แดดนั่งจะเบิดล่ะบ่ทันลองสถานที่จริง เทสครั้งที่หนึ่ง ได้น้ำดังหรือยัง โอ้ย แผงกะห่มแล้ว <laughs> นับหนึ่ง สองสามน้ำไปแล้ว
โอ้ยมันยาวโพดมันอ่อน อ่อนโพด
<laughs>
พอมันอ่อนบ่ได้ยกขึ้นเที่ยงไปไปตกกล้วยตายบ่นี่ละ แดดบ่กล้าเว้ย
แดดบ่แห้ง แดดบ่แห้ง ทดลองครั้งที่หนึ่ง ยังบ่ทัน
แดดแห้ง
ยังบ่ทันอัน
โอ้
เรียบร้อยปานใดหักอยากเบิ่งอยากเบิ่ง
อืม
อ่า
เบิ่งน้ำ
ถอดถอด มาจับไว้ไปถอดมัน
ถอด ถอดถอด
น้ำน้ำมันสิ
ถอด เอาถือว่าขึ้นอยู่
แดด แดดมันต้องไปตาก
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าน้ำในถังปลาแมวมันหน่อยมัน <laughs> สูบแล้วมันก็จะเบิดนะ
ต้องไปตาก ตากเดิน
ก็ถือว่าได้อยู่ อ่าท่อนี่ก็ประมาณ โอ้ยได้อยู่ดอกสามเมตร <laughs> อ่าแดดก็อ่อนเออสำหรับการทดลองครั้งแรกก็พอได้อยู่เออตอนแรกป้าแมวว่าจะเอาไปลงในสระน้ำสายไฟเพิ่นละสั่นต้องให้สร้างไฟเพิ่นมาต่อก่อน สร้างสุภาไซ <laughs> เป็นทุกช่าง
ว่า
<laughs> เออสายเพิ่นสั่นก็เลยทดลองกับกับถังน้ำ <laughs> โอ้ยบ่แน่ใจว่าสามารถส่งได้เท่าใดว่าซั่น <laughs> เอาเอา พิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์ จักเมตรดันขึ้นเมื่อกี้
สามเมตรแปดสิบ
อ๋อ
สี่เมตรพุ่นละคือ
สามเมตรแปดสิบ
สี่เมตร
โอ้ แดดอ่อนๆเนี่ยนะแรงดันน่ะ ปาดดันได้
ลงตาม
ขนาดแดดอ่อนเนาะ
อันเอาลง
สามเมตรแปดสิบ
อันเอาลงตาให้สิแห้งกูหัน
สูบสูบทางทางสั้นทางดิ่งเลยอู้ป้าแมวก็ว่าบ่ถึก <laughs> อ่ะ อ่าสำหรับการทดลองครั้งแรกเดี๋ยวต่อไปก็จะเฮ็ดให้มันเป็นระบบระเบียบดีกว่านี้ อยากฮู้นะป้าแมวอยากฮู้อยากเบิ่ง อยากเห็นว่าเถอะ อืม มีแต่การทดลองเด้อ <laughs> ได้มาตอนแรกแห่งว่าจะใส่บ่เป็น อืม กะง่ายๆขอต่อเขาก็ซุบ เออ ซุบกับเขาเลย เออพ่วงกันสองสาย ง่ายๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งซ้ำนี่ละดีใจแล้วละน้ำขึ้นแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็เฮ็ดเป็นระบบระเบียบกว่านี้แล้วล่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ